สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาวจ้าพี่น้องมื้อนี้กะ มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าเนาะจ้าเนาะมาพูดคุยกันเรื่องเป็นหยังคนลาวจึงบ่ใช้เงินเวียดนามเนาะจ้าเนาะแล้วเป็นหยังคนลาวเฮาคือมาใช้เงิน เงินบาทไทยเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปฟังคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนบ่นำเงิน
เนาะพี่น้อง
เวียดนาม มาใส่ในประเทศลาวเพิ่นบ่นำเข้ามาย้อนว่าหาหม่องแลกก็ยากลำบากแล้วจ้ะเนาะแต่อีกอย่าง นำเข้ามาประเทศลาวเฮาเนาะจ้ะเพิ่นก็ใส่บ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะต้องเป็นเงินลาวเท่านั้นถึงจะใส่ไหลต้องไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ลาวเฮาก่อนเพิ่นถึงจะใส่ไหลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เงินไทยเป็นหยังจะเอามาใส่อยู่ในประเทศลาวเฮาไหล ก็ย้อนว่าเงินแลกเปลี่ยนเป็นเงิน
เฮายังบ่ทันไทยเนี่ยเนาะ
เงินลาวแต่เฮาก็มีมันก็มีความสามารถที่ว่า เฮาเอามาใส่จ่ายแทนเงินลาวไหลเลยพี่น้องจ๋าเนาะ คนเวียดนามจะบ่นำเงินเข้ามาประเทศลาวเนาะเพิ่นจะ อาจจะนำเข้ามาเพิ่นอาจจะให้แบบว่า โอนเข้าธนาคารหรือว่าอาจจะมีหม่องโอนคือกันกับ เมืองไทยเฮาโอนไป เมืองลาวเนาะแล้วก็แลกเป็นเงิน เงินลาวเลยแบบนี้มันอาจจะมีเนาะพี่น้องเนาะแต่กะส่วนหลายก็คือบ่เคยเห็นคนลาวเฮาใส่อยู่แล้วแล้วก็บ่เคยเห็นคนลาวเฮา ถามหาเงินเวียดนามเนาะจ้ะเนาะ ย้อนว่านำออกมาใส่บ่ไหลเพิ่นจึงบ่เอาเข้ามาเอานำออกมาใส่ในประเทศลาวเฮานี่บ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเอาเงินเวียดเงินเวียดก็บ่รู้จะเอาไปใส่อยู่ไส เป็นหยังจึงว่าบ่รู้ว่าเอาไปใส่อยู่ไสเพราะว่าคนลาวเฮานี่เพิ่นบ่รับเงินเวียดเนาะจ้ะ เพิ่นบ่รับเงินเวียด คนลาวนี่บ่มีไผใช้น้องตูนน้องตูนเกิดมาน้องตูนเองก็บ่เคยใช้แล้วก็บ่เคยเห็นว่า เงินเวียดนามเป็นแบบไรหน้าตาแบบไรเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนเองก็บ่เคยใช้คือกันเด้พี่น้องจ๋า เป็นหยังคนลาวถึงใช้เงินบาทไทยย้อนว่า คนลาวเฮาที่ใช้เงินบาทไทยย้อนหยังย้อนว่าเฮาสื่อสารกันรู้เรื่องย้อนว่าเฮาพูดคุยกันรู้เรื่องย้อนว่าประเทศไทยกับประเทศลาวก็เป็นพี่น้องกันเนาะจ้ะประเทศลาวกับเวียดนามก็ซ้ำพี่น้องกันแหละต่างแต่ว่าเฮาสื่อสารกันบ่รู้เรื่องเอามานำมาใส่อยู่อ่าในประเทศเฮากับบ่ไหลของเวียดนามเนาะแต่ว่าเงินบาทไทยเฮานี่ที่คนลาวนิยมชมชอบกันแต่ว่าเป็นเงินบาทไทย
เงินลาวใส่เนาะ
เฮาก็เอามานำใส่ค่าใช้จ่ายไหลในหมู่บ้านในห้างค้าหรือว่าการใช้จ่ายในครัวเรือนไปซื้อสินค้าก็ไหลเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องว่าเป็นเงินลาว แต่ว่าน้องตูนจะบอกว่ากะคล้ายๆกันกับเงินสหรัฐอเมริกาก็คือว่าเงินเหรียญเนาะหนึ่งเหรียญเอานำมาใส่ในประเทศเฮาไหลบ่บ่ไหลเลยพี่น้องจ๋าคนลาวเฮานี่ยังบ่มีผู้ใดรับเงินเหรียญ บ่มีแต่ว่าคนลาวเฮามักเว้าถึงเงินเหรียญหลายกว่าเงินเวียดนาม
คนลาวเพราะว่า
เนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดหยังเพิ่นก็สินับเป็นเหรียญค้าขายหรือว่า เพิ่นไปเรื่องจดทะเบียนอีหยังเพิ่นก็สิคิดแต่เป็นเงินเหรียญเด้พี่น้องจ๋าจักเหรียญจักเหรียญเพิ่นบ่เว้าเป็นเงินบาทเด้จ้ะเพิ่นคิดเป็นเงินเหรียญเลยเด้พี่น้องจ๋าคนลาวเฮาเนาะนี่แหละต่างแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันกับเงินเวียดนามเอามาใส่ในเมืองลาวบ่ไหลแต่ว่านำเขามาไหลมาแลกเปลี่ยนไหลของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าของเวียดนามเฮานี่น้องตูนยังบ่รู้ว่าถ้านำเขามาในลาวแล้วสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้บ่แต่น้องตูนว่าน่าจะไหลเลยพี่น้องจ๋าเนาะมันก็น่าจะไหลนั่นแหละเนาะว่า แต่คนเวียดนามเนี่ยเพิ่นสิมีเงิน
คนที่เขาบ่ถือเขามา
เขาก็จะแลกมาตั้งแต่เนิ่นๆเป็นเงินลาวแล้วมาทำธุรกิจมาเฮ็ดธุรกิจอยู่ในเมืองลาวเฮาที่เวียดนามเฮ็ดเนาะจ้ะส่วนหลาย แล้วถ้าเงินเวียดนามตีออก เงินลาวเฮานี่ไปแลกเป็นเวียดนามได้บ่เงินลาวเฮานำเข้าประเทศเวียดนามได้บ่ไหลได้พี่น้องจ้า เป็นหยังจะมาไล่ ย้อนว่าน้องตูนน่ะมีอ้ายเนาะเพิ่นเป็นทหารอยู่เวียดนามแล้วป้าน่ะกะไลโอนเงินให้เพิ่นเดือนละ สามแสน กีบเดือนหนึ่ง สามแสน กีบถ้าตกเป็นเงินเวียดนามเฮาน้องตูนไปสอบถามว่าอ้าย สามแสน กีบเนี่ยถ้าเป็นเงินเวียดนามอ้ายหลายๆบ่อ้ายบอกว่าไหลอยู่ที่ แปดแสน เวียดนามได้พี่น้องจ๋าแปดแสนเวียดนามหรือว่าแปดแสนลงลงเอียงสักอย่างนี่แหละน้องตูนกะเบาบ่คอยไหลเนาะคำนั้นเนาะจ้ะ แปดแสนเวียดนามน้องตูนโอ้โหถือว่าหลายๆนี่แหละเหตุผลที่เวียดนามมาค้าขายในเมืองลาวเวียดนามมา อ่าทำธุรกิจอยู่เมืองลาวเฮาย้อนว่าเงินลาวเฮานี่ อ่อนเนาะพอเฮาแลกกลับเป็นเงินเวียดผักแข็งโตน่ะนะพี่น้องจ้ะมันก็หลายๆก็บ่แตกต่างกันหยังกับเงินไทยที่เฮาไหลเงินไทยไปแล้วเฮา ไปแลกเป็นเงินบ้านเฮาเนาะก็คือว่าเงินลาวนี่ก็หลายๆแต่ถ้าเอาเงินลาวแลกมาเป็นเงินไทยย่อมที่จะได้น้อยเสมอเนาะพี่น้องเนาะแต่กะมันก็บ่แตกต่างกันมากมายเนาะคือกันกับ
กีบเฮาแลก
ลาวถึงจะได้ หนึ่งพัน บาทมันก็อยู่ที่ สามแสนเจ็ดสิบพัน กีบตกเป็น หนึ่งพัน บาทของเงินไทยเฮาเนาะจ้ะแล้วคนคนลาวเฮานี่นิยมชมชอบ
เก็บออมใส่
ส่วนหลายกะคนลาวเฮาก็มักเก็บมักออมเงินเงินไทยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่คนที่เพิ่นมักเก็บมักออมเป็นเงินไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เวียดนามเฮานี่บ่มีไผ อย่าว่าแต่ว่าใส่เถอะพี่น้องจ๋าเอามาเก็บสะสมไว้แต่ส่วนน้อยที่จะมีเนาะจ้ะแม่น้องตูนเองน้องตูนก็ถามเพิ่นว่าก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยใส่เนาะเพราะว่า มีแต่ว่าเห็นแต่คนเวียดนามอยู่ในประเทศลาวแต่ว่าบ่เคยที่จะเห็นเงินเวียดนามเนาะพี่น้องน้องตูนก็อยากไล่คือกันนี่เนาะจ้าว่าเงินเวียดนามมันเป็นแบบไหนเฮาก็เห็นแต่ใน Google หรือว่าในโทรศัพท์แต่เฮาน่ะยังบ่ทันเคยสัมผัส ว่ามันใบเงินเวียดนามมันเป็นแบบไหนมันต้องใส่จังไรล่ะมันมีจักเหรียญสกุลเงินมีขนาดคือเงินไทยบ่สิบบาทอ่ายี่สิบบาทห้า สามสิบบาทห้าสิบบาทอีหยังแบบนี้มีบ่หรือว่าขนาดเป็นคือกันกับเงินสหรัฐอเมริกาแบบนี้เนาะเฮาก็อยากรู้นะนะพี่น้องจ๋าก็อยากเห็นเนาะจ้ะแต่ว่าเคยถามเพิ่นหมู่เนาะจ้ะหมู่น้องตูนเนี่ย เพิ่นน่ะเป็นคนเวียดแต่ว่าเพิ่นมาอยู่เมืองลาวกับครอบครัวแล้วมาเรียนอยู่เมืองลาวอยู่ห้องเดียวกับน้องตูนชื่อว่าเอื้อยยีเนาะจ้ะชื่อว่ายี เป็นหมู่กันก็ถามเพิ่นเพิ่นว่าจะบ่เอาเงินบ่เอาเงินเวียดเนี่ยเข้ามาในประเทศลาวเลยเพราะว่าใช้จ่ายหยังบ่ได้ บ่ได้ใช้จ่ายหยังบ่มีคนลาวก็เอาไปซื้อ สินเอาไปซื้อสินค้ากับคนลาวเฮาคนลาวเฮาก็บ่รับเนาะเพิ่นก็เลยบ่พากันเอาเงินเวียดเข้ามาจะนำตั้งแต่เอาไปแลกเนาะอาจจะไปแลกในธนาคารหรือว่าเอาไปแลกเอ่อที่อัตราแลกเปลี่ยนมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินเวียดเป็นเงินลาวเพราะว่ามันมีทุกทุกอย่างเนาะจ้ะที่แลกเปลี่ยนเงินสหรัฐอเมริกาเงินเอ่อเกาหลีเงินอีหยังก็มีเบิดเนาะพี่น้องเนาะต่างแต่ว่า เพิ่นบ่นำเข้ามาใส่ในประเทศลาวเฮาย้อนว่าคนลาวเฮาบ่รับบ่รับเวลาเพิ่นไปนำไปซื้อสินค้าแล้วเพิ่นสิบ่รับเนาะจ้ะเพิ่นจะรับแต่เงินลาวแต่คนลาวเฮารับเงินบาทไทยเนาะพี่น้องก็คือน้องตูนบอกแหละจ้ะ เงินบาทไทยเนี่ยฝรั่งก็ยังใส่พี่น้องจ้ะตกมาอยู่เมืองไทยฝรั่งอิหยังก็ใส่เพราะว่ามันเป็นขึ้นชื่อของเมืองไทยเงินบาทไทยอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วพี่น้องจ้าที่ทุกคนสื่อสารเข้าใจทั่วประเทศเนาะที่สื่อสารง่ายเข้าใจง่ายบ่ว่าคนพม่าเป็นคนเขมรเป็นคนลาว
เป็นสิเป็นคน
เขามาอยู่ในเมืองไทยเบิดก็สื่อสารกันรู้เรื่องกับคนไทยเฮาแต่ถ้าคนไทยหรือคนลาวเฮาเขาไปสื่อสารกับอ่าพม่าหรือว่าเวียดนามแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สื่อสารบ่ได้เฮาต้องไปเรียนภาษาเพิ่นก่อนนะพี่น้องจ๋าไปเรียนภาษาเพิ่นไป เอ่อศึกษาภาษาเพิ่นมาเมืองไทยนี่เฮาเว้าลาวก็แม่นจ้ะแต่เฮาฟังเพิ่นฮู้เรื่องเด้เพิ่นเว้าไทยใส่แต่เฮาก็ฟังเพิ่นฮู้เรื่องบ่แม่นว่าฟังบ่ฮู้ต่างแต่บ่ไล่แค่นั้นเองเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละที่มันแตกต่างกันมันก็แตกต่างอยู่ว่าเงินเวียดนำใส่อยู่ลาวบ่ไหลเงินสหรัฐอเมริกาเงินเหรียญนำมาซื้อสินค้าคนลาวก็บ่รับคือกันพี่น้องจ๋าก็บ่แตกต่างกันหยังก็คือน้องตูนบอกแหละก็บ่แตกต่างกันมากเพราะว่ามันเป็นเงินนอกเนาะพี่น้องเนาะ
ที่เฮาก่อนเฮา เออเฮาเว้าว่า
เพิ่นต้องยอมรับเงินที่เงินลาวหรือว่าเงินไทยอยู่แล้วเนาะจ้ะแต่ถ้าคนเวียดนามเฮาเนาะจ้ะนำเงินไทย อ่ามีเงินไทยเนาะจ้ะมาซื้อสินค้าลาวเฮาเพิ่นฮับบ่เพิ่นก็ฮับพี่น้องจ้าถึงจะเป็นคนเวียดแต่เจ้าใส่เงินไทยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมีเงินไทยเพิ่นบ่มีเงินลาวเพิ่นก็ฮับคือเก่าเนาะพี่น้องนี่แหละ ที่คนลาว มักใส่เงินบาทไทยย้อนว่าไปหมองไหลก็ใส่ไหลอยู่ทุกหม่องทุกแจเนาะพี่น้องเนาะทุกที่เนาะจ้ะคลิปนี้น้องตูนขอจบเพียงจำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนในเด้อจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่ติดตามให้กำลังใจน้องตูนตลอดขอบคุณทุกมินทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า